สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เอฟ ซี แอดมินทุกท่านวันนี้เข้าครัวอีกแล้วตำส้มตำครับผม เตรียมอุปกรณ์เส้น มะละกอนี่เตรียมไว้มา สองสาม วันแล้ว มันยังเหลือ มันยังเหลือของเก่าอยู่ แต่ว่า ไม่ได้ทำใหม่เลย วันนี้ถึงแม้จะมีมะละกออยู่ข้างบ้าน มะนาว มะเขือคืน เออมะเขือเทศ มะเขือเครือ และเด็ดกว่านี้ก็คือมี มะกอกด้วยครับทุกคน มะกอกที่เก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วใส่ตู้เย็นช่องฟิตไว้ แล้วก็เวลาจะทำก็เอาออกมาวางไว้ข้างนอกให้มันละลาย วันนี้ใส่ปูสองตัวพริกแล้วแต่สะดวกนะครับผม อยากเผ็ดก็ใส่เผ็ดใส่พริกเยอะ ส่วนนี้ก็คือน้ำ มะขามเปียก และเคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างที่อยากจะโชว์ก็คือว่านี่เลยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มเองนะครับผม วันนั้นก็ทำคลิปทำสูตรน้ำปลาร้าทำกินเองที่บ้าน เดี๋ยววันหลังว่างๆจะเอาสูตรจะทำขายมาทำให้กิน ทำให้ดู เออ ทำให้ดู อ่า ต้องมีกระเทียม ใส่กระเทียมใส่พริกเข้าไปก่อนตามสูตรครับผม เด็กๆนะ เด็กๆที่เขายังไม่เคยทำส้มตำอยากกินส้มตำทำกินเองที่บ้านนี่แหละครับผม สูตรนี้ได้เลยครับผมทำกินเองที่บ้าน แล้วก็จะไปใครจะเอาไปปรับทำขายนี่ก็ได้เลยนะครับผม ส้มตำนี่อะไรอะไรเนี่ย ใครๆก็อยากจะกิน เป็นเป็นอาหารหลักคนไทยไปแล้ว อืม ชอบเผ็ด วันนี้อาจจะทำไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ ใส่พริกประมาณสักสิบห้าเม็ดนี่แหละ แต่พริกมันเม็ดเล็ก อืม ใส่เครื่องปรุงไปก่อนครับผม ก่อนที่จะใส่เส้นเข้าไป ใส่เปลือกมะนาว ใส่มะนาว ใส่ทั้งเปลือก เพราะเปลือกมะนาวมันเนี่ยมันช่วย เขาเรียกอะไร ช่วยขับลม ช่วยขับลม เอ่อ กลิ่นเปลือกมะนาวนี่ช่วยขับลม อ่า มีมะกอก มะเขือคืนครับผม แอดก็ใส่ทั้ง ทั้งลูกหมดลูกนะ แต่ทำขายอ่ะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับผม แต่ทำกินเนี่ย ชอบกิน <laughs> ทำกินเองชอบกิน เออ ใส่ไปเลยครับผม มะเขือเทศลูกเล็กนิดนึงใส่ไปสี่ลูก สำหรับแอดนะก็ที่บ้านเขาเรียกว่ามะเขือเครือ ลูกมันจะไม่ใหญ่ มะเขือเทศมันจะลูกใหญ่ๆ เออ มะเขือเครือน้อย ถ้าเป็นมะเขือเครืออีกน้อยๆอ่ะ โอ้ นี่มันจะรสเปรี้ยว อันนั้นก็จะอร่อย อร่อยมากเลยแบบนั้นอ่ะ ชอบ ชอบแบบนั้นมากกว่า แต่นี่เรามีแบบนี้ก็ใช้ได้ครับผม ใส่นี่เข้าไป อืม ปูเค็มใส่ปูเค็ม ใส่ผงนัวเข้าไปนี่แหละครับผมสูตรความอร่อย ชอบมากใส่มากมันก็จะอร่อยมากชอบน้อยใส่น้อยก็อร่อยน้อย ใส่น้ำปลาไปอีกครับผม น้ำไอ้ น้ำมะขามเปียก ใส่มากมันก็จะเปรี้ยวอีกรสชาติมันก็จะเปลี่ยนอีกพี่น้อง แล้วก็นี่เลยน้ำปลาร้าที่เตรียมไว้ที่แบบปรุงไว้นะ โอ้ยใส่ไปเลยครับผมมันไม่ได้เค็มมาก เพราะทำเองไม่ได้เค็มมากมันจะมีน้ำ น้ำโคเลโคเลให้ มันจะอร่อยอืม นี่นะพี่น้องโคเลโคเลโคเลเข้าไปเนี่ยอือหือ ไฟแค่เห็นแล้วก็น้ำลายไหลแล้ว ยังไม่กินเองนะ ใส่เส้นที่เราเตรียมไว้ เมื่อกี้พริกเหลือลูก เหลือลูกหนึ่งไม่ได้ตำเข้าไปเหลือเม็ดหนึ่ง เมื่อกี้ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปสองนาทีนะครับผม นี่แหละ เชื่อไหม ตำแบบนี้นะไม่ต้องชิมเลยอร่อย <laughs> ไม่ต้องชิมเลยครับผมคนที่มากินด้วยก็บอกอร่อยแน่นอน โอเคโคเลโคเลโคเลโอ้ต้องตำลายดอกพี่น้องแบบไม่ต้องไปตำละเอียดมันมากเดี๋ยวมันจะเละ อ่า โอ้โหเสร็จเรียบร้อยเลยครับผม อืม เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากทุกๆกำลังใจครับขอบคุณทุกการรับชมครับผม เจอกัน อี พี ต่อไปครับ